สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้ก็ นำเอาเสียงบทเพลงให้กำลังใจ พี่น้อง คนไทยของเราที่ มีผลกระทบจากภัยพิบัติน้ำท่วมน้ำป่า ที่จังหวัดเชียงราย จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดลำปาง จังหวัดพะเยา แล้วก็พี่น้องจังหวัดเลยหนองคาย นะครับบึงกาฬ นครพนมมุกดาหารอุบลนี่คือ ที่มีสายน้ำมีส่วนเกี่ยวข้องนะก็ไปทางพี่น้องทางสุโขทัยทาง แพร่นะครับหรือว่าทาง พิษณุโลกก็อาจจะมีน้ำด้วยนะครับมาทางนี้พิจิตรด้วยนะครับอาจจะไม่ได้ แต่ว่าอาจจะมีแต่อาจจะยังไม่เยอะเนาะก็ไล่ไปส่วนที่มีน้ำป่าลงมาที่หนักที่สุดก็คือเชียงราย นะครับแล้วก็ พะเยานะครับ ก็มีส่วนแต่หนักที่สุดนะก็อยากจะขอพูดถึงที่ อำเภอแม่สายและจังหวัดเชียงรายในตัวเมือง นะครับก็ขอ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานที่ลงไปช่วยนะครับตั้งแต่ น้ำท่วมนะน่าแต่ ตั้ง2 สัปดาห์ที่ผ่านไปนะประมาณนั้น ก็ได้รับการช่วยเหลือได้รับการ เยียวยานะครับจากทาง ผู้ หลักผู้ใหญ่นะภาครัฐบาลก็ดีเอกชนก็ดีมูลนิธิก็ดีนะครับแล้วก็ ทางบ้านเมืองนะผู้ว่าในอำเภอนะครับ กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกส่วนนะช่วยกันอสม.หรือว่า ส่วนต่างๆที่อยู่ใกล้กันก็ช่วยกันอย่างเต็มที่นะครับตำรวจทหาร นะครับเต็มที่นะครับเราเห็นทุกส่วนของประเทศไทยที่ไปช่วยอุปกรณ์ที่ดีที่สุดก็นำไปช่วยกัน นะครับและพี่น้อง บางครอบครัวบางคนที่เป็นอาจิตอาสานั้นก็เสียชีวิตด้วยก็ฝาก เป็นกำลังใจให้ท่านเหล่านั้นด้วยนะครับขอให้ ครอบครัวนะครับก็ได้ ถือว่าเป็นเกียรติประวัติ นะครับที่ท่านเหล่านั้นได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับพี่น้องญาติพี่น้องนะครับที่คนเหล่านี้ได้เสียสละ เพื่อช่วยพี่น้องนะครับ ก็เป็นกำลังใจนะครับตอนนี้ก็ส่งกำลังใจให้กับอีกทีมหนึ่งก็คือทีมกู้ภัย ทีม ก็ขออนุญาตเอ่ยนามนะคุณตันนะก็ออกข่าวไปแล้วล่ะเราก็รู้นะนั่นก็เป็นคนสาธารณะที่ช่วย เวลามีภัยพิบัติอะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็ช่วยทุกครั้งนะ ไม่พลาดเลยนะฮะคุณตันนะครับก็นำเงินนำสิ่งของแล้วก็ครั้งนี้ก็นำรถ แบ็คโฮรถ ดำนะครับประมาณ40 คันนะประมาณนั้นเยอะนะแล้วก็คนอีกมากกว่านั้นคนก็นับร้อยนะครับที่จะลงไปช่วยกัน ร่วมกับ กู้ภัยหน่วยกู้ภัยต่างๆเพื่อกอบกู้พี่น้องชาวเชียงรายแม่สายนี่ให้ผ่านพ้นวิกฤตเอาโคลนออก เขาบอกว่าตอนน้ำมานะ ก็ช่วยกัน น้ำหายไปก็โอเคนะแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ค้างอยู่หนักกว่า น้ำท่วมอีกในการที่จะช่วยเหลือกันนะช่วยเยียวยากันเนี่ยเอาดินออกไปได้ พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่คนไทยได้ร่วมจิตร่วมใจกันทำนะและน้ำเหล่านี้ก็หลั่งลงมาทางภาคอีสานอีกนะผมได้เอ่ยไปแล้วว่ามีจังหวัดไหนบ้างแต่ว่าก็ได้รับการช่วยเหลือแต่ก็คงจะไม่มีดินโคลนแบบนั้น ก็น้ำท่วมถ้ามันลดแล้วมันก็คงหายไปก็คงจะ ช่วยกันได้ข้าวในนาถ้าเกิดมันท่วมหลายสัปดาห์มันก็อาจจะตายเหมือนกัน ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวอีสานด้วยและพี่น้องภาคกลางด้วย นะครับที่มีผลกระทบไม่ว่าที่ไหนนะพี่น้องคนไทยเราเนี่ยเราก็เต็มที่และยังมีพี่น้องรอบๆนะพี่น้องเมียนมาพี่น้องทางสปป.ลาวพี่น้องทางกัมพูชาก็มีผลกระทบด้วยอันนั้นเราก็เป็นเพื่อนร่วมโลกนะครับ เราก็ขอให้ ท่านเหล่านั้นได้รับความปลอดภัยเช่นเดียวกันเนาะ การช่วยเหลือกันเยียวยาก็ ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับ อยู่ในช่วงที่กำลัง สูญเสียขาดกำลังใจ ก็ฝาก เป็นกำลังใจให้นะครับผ่านช่อง กระท่อมชมจันทร์ channel นะครับลุงวันจันทร์ก็ ฝาก กำลังใจไปนะครับก็ ด้วยความรักด้วยความ ห่วงใยผมก็เป็นคนหนึ่งที่เป็น คนเชียงรายตั้งแต่ เกิดมาก็อยู่ที่เชียงรายนะแม้ว่าผมอาจจะเกิดที่ อื่นนะครับ นะอีสานแต่ว่าผมไป เติบโตที่เชียงรายนะเชียงรายก็เป็นบ้านของผมนะครับคุ้นเคยอยู่ที่นั่นจนเป็นหนุ่มนะครับ ก็ขอฝากกำลังใจให้กับพี่น้องอำเภอเทิงพี่น้อง พญาเม็งรายพี่น้องแถว อำเภอที่มีผลกระทบน้ำท่วมนะครับในเชียงรายนั่นแหละนะทุกพื้นที่ก็เป็นกำลังใจ ฝากเอาไว้นะครับให้ ทุกคนได้ รู้ว่าเราคนไทยรักกันขอบคุณคนไทยแทนพี่น้อง ภาคเหนือภาคอีสานนะครับที่มีน้ำจิตน้ำใจไปช่วยกันได้ทุกที่นะครับทั้งในคลิปนี้ก็ฝาก ให้กำลังใจและขอบคุณคนไทยที่ช่วยเหลือนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับขออนุญาตเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ